สวัสดีนอทุกคนนีก็มาโบกับน้องจอยแล้วเนาะมาในมื้อน,นี้น้องจ่อยจะมาแพ็คของกลับบ้านนอทุกคนแพ็คของส่งกลับบ้านแล้วเพราะว่าตอนนี้ยามนานแล้วอยู่บ้าน <c oughs> อยู่บ้านบ่ได้ขาดแคลนหรือว่าขาดแคลนบ่หูนาอทุกคนแต่มื้อน,นี้เฮาจะมาแพ็คของกลับบ้านเพราะว่าเฮาได้ซื้อของฝากไว้หลายอย่างแล้วเฮาก็เลยจะมาแพ็คของกลับบ้านน้ทุกคน <c oughs> เดี๋ยวเฮาเริ่มจากการทับอิดกันเฮาจะมาดู <c oughs> นี่ก็คือกาดต้มน้ำหอย สิ่งที่น้องจอยจะพภาคกับบ้านก็คือตอนนี้เขาจะภาคให้ไม่ใหญ่อ้วนนะทุกคนสําหรับกาต้มน้ํฮ้อนไปให้ไม่ใหญ่อ้วนเพราะว่ายามหน้าแล้วโมมีพอยุน้มยใหญ่อ้วนแล้วโมมีพต้มน้ำให้เราแล้วเป็นทีแบบต่าทานแล้วเนาะน้องจอยก็กเลยซื้อไปไปไ,ปไ,ปไ,ปไปุคนก่อน <c oughs> ตอนนี้ภาคให้ไม่ใหญ่อ้วนโอ้ยพอบนโลกองข้อนี้คือน้อยเด็บอกไปตอนนี้ ภาคให้แม่เลเนะทุกคนใส่คนละกล้องไปเลยลูกเราสายเป๋มีแบบลูกใส่เปยก็แบบนี้มีลูกใส่เปยก็แบบนี้ เราจะพากโอวันติ่นเนาะทุกคนให้น้องครูและกาน้องแพรและกาน้องวีเนาะฝากให้สามเด็กน้อยเพิ่นเพียงหัวโอ้โอ้ล้มเนาะหล้มล้เขาจะพักแพ็คของเนาะเพราะว่ามันบริไมีเสียงพลมนเลยเนาะเธอมันบริมาฮอดกล้องเนาะเบิ่งเบิ่งวันติ๋วไนถ้ามันฮอดแต่ละมันมาจจะไมีเสี่ยโอ้โอ้โอเคโอเคมีละ เดี๋ยวตอนนี้น้องเกยได้อย่างไรแล้วอ๋อหลังจากเชียรน,นันแล้วสิงที่ขาดบ,บุได้ก็มีหลายอย่างเราทุกคนที่น้องเกยจะแปกลับบ้านนี้สิงที่ขาดบ,บุได้เป็นหนวเป็นหนวนี่ซื้อซอยอะนน่ะดาราคนบป็นนอกเพราะว่าดาราคนบรรนออกกินเป็นนนวแวแล้วน้องเกยก็เลยซื้อฝากเป็นหนวกับบ้านนี้ว่าซื้อหลายเลยทุกคนนะซื้อสามโลคนะนี่เนาะ เดี๋ยวเราจะากของมากลับไปให้น,นักจดเราคุณนออกอุ้มหนักหลายรู้ว่าเพื่อไปฮอสอันนั้นฝนงนี่เขาที่ว่าจะดูขาฝากเนี่ยน,นีต่ต่อต่อมากับนางแป้งโนาอาอีกเขาจะมารีวิวของเราเพื่อฝากกับบาแล้วต่อมาก็น่าจะเป็นอันนี้ตัวนี้ฝากให้มีผูู้วิดาแฟนดาเยอกินหลายเขาจะติดโน้ตไว้ทุกอัน เพราะว่าเมื่อ,อ้วเราจะ่ยทีนี้ก็ของมีพูแล้วก็มีดา,าขานมตัวนี้นอกจอยบุรีซื้อนาะเพราะว่าอ้ายนงจอยฝากมาแต่ฟังไทยฝากมาหลายกองน้องไก่ก็เลยจําเป็นต้องแบ่งให้น้องละอยากแบ่งให้มูลแล้วแบบต้องแบ่งให้น้องนําเพราะว่ากลิ่นบอเบิร์ด<ม>ตัวนี้แม่น้ําตาลน,น้ําตาลนี่อายก็ฝากมาจากฟังไทยเนะะเาะอยากเอากลับไปให้น้องมีพูแล้วก็น้องวิดากินกับโอวันติ่นเพราะว่านงจอยกิน สับเร็จลูกเนาะทุกคนโอ้ยหนักเลยทุกคนเลยหนักมากเนาะมาต่อตัวนี้เนาะกาแฟตัวนี้ฝากให้อันนั้นแม่แลงแพใแพ้แม่แลส่วนกาแฟตัวนี้ฝากให้บ่าวไว้เนาะทุกคนเขาเต็มเป็นซอยเป็นซอยไออว้ให้โอุ้ยเต็มกล้องละตอนนี้เต็มละจริงจริงโอ้ย ต,ตัวน,นี้เป็นมีเป็นรูปเดิมก่อนทีเต็มไว้ค่ะเติมแผลไว้แค่ละลูปตัวนี้กบมีคือกันตัวนี้ก็มีคือกันเพราะว่าไอ้ทั้งคนใช้ฝ้าไม่ต้องเจย์เลยไม่ต้องเจย์ขีนน้ำบ้วนไว้เขาก็ต้องฝัดออกมาตัวนี้เป็นโจ๊กแล้วทุกคนตัวนี้โจ๊กฝ้าขนาดนีอ้วนเลย ดตังคันดูว่าเป so, ็นซองเป็นซอเป็นซองเดี๋ยวหอคิดก่พรามันกระเบิดแล้วนะทุกคนมันก็บอหลายแล้วตามีขนมนมนนตัวนี้ตัดกล้องตัก้องซื้อฝากนุง้งดว้ส่วนใหญ่มีแต่เครื่องจิ่นทั้งนั้นตัวนี้น้ำผลไม้ฝากยังง จะมีก็มีคือัะขอเคุณโอ้ะปรับได้ป้ะนี่ร้องผากใครไมไงเป็นมีเนาะหลายอยู่คนข้องกินกน,นั่นหละฮะถ้าว่าชี้ฝากเลยกันยังโมเดลฝากต้องจวอย่างรอรออันนั้นอะไรหลายร่าง รอจากของจากโซล่าเนาะโซล่ายังจะฟานน้ข,าของมาอีกรูโอ๊ยหนักไหยทุกคนขนองอเพี่อจโดนนะ เครื่องหลายกล่อกเครื่องหลายข้างในแน่นอนสำหรับตัวนี้แม่จะจอดจะบริภาษ์เนาะเพราะว่าอยู่บ้านน้องๆกะมีกินื่องหลายฮาจะฝากแต่สิ่งที่มันจำเป็นมันจะฝากหลายอยู่ทุกคนเซ่ฮาวใส่กล้องเยอะทุกคนเดี๋ยวน้องจอดจะเก็บปากกระป๋องใส่น้ำเนาะเพราะว่าปากกระป๋องนี่หลายมันจะน้องจอดไม่ได้กิน โอ้ตอนนี้เป็นจบนหงคะก็กกปิเลยนนหวอ้งเนยเดี๋ยวเขาอาจจะออก<า>แรงกันได้เน่อเขา่าจะแบบเดี๋ยวนุองเกขแกะก่อนเนะทุก<อ> แค่ต้อแก่ติสกอคิดว่าอยกให้มัมนโฮมกันมันจะแค่ายได้ถูทํา,ทามันจียาสดเดิอมออาเป็นนกันมันอาจ,จะไงกลักวในกลัวก่นขาเติคคสกอเพราะว่าน้องแก่คิดว่าแบบนี้มันน่าจะแบบจะอุ่นๆกัน กันไรแล้วคนเพราะว่าไม่ไงนั้น,นเป็นโรคไม่ไงเป็นคนมีโรคประจำตัวนะทุกคนไม่ไงเป็นคนมีโรคประจำตัวแน,น่แน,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 น่ก <c oughs> ินยาประจำเลยแหละไม่ไง กรบโปหไทุกอย่างมันนั้นไปเขาก็จะแพกแบบนาห,ากหากักนาหักรัดแล้วแล้วเอาเข่ากองไปหลุมจังนี่นะสุกุแสดงว่าโอเคแล้ว แล้วเวลาสุดก็เราจะมีป่องปลาป่องปลาน้องจ่อยจะเก็บกลับบ้านเพราะว่าถามว่าน้องจ่อยกินป่องปลาบ่กินแต่กินบ่ปาไในเพราะว่าน้องจ่อยเป็นคน่มกกินงป่องปลาถามว่าป่องปลามาแจกใส่เนาะทุกคนซื้อเอาแลลวก็ตอนที่ส้วงโควิดแลลวก็เพิินมาบริจาคน้ำลวก็เลย เก็บกลับได้หลายอาะเอาเมื่อให้น้นองบีน้องพูนยิ้มยำนาเนาะเพราะว่าน้องบีน้องพูต้องกินดูแน่ๆยำ,ำ,ำให้ยำนาเพราะว่าพ่อพูว่าหมอกวอาครับเผ็ดแบบอารักมารักเต็มเจ็ดน้วเจ๋ย ายคนอาจจะถามเนาะว่าน้องจอยเอาเงินมันไปใส่มาซื้อของป้าตอน้องจอยแกเงเทียนกาวบต้องสดใสนะทุกคนเงินมาจากทุกเดือนที่น้าสาวฝากมาให้ค่ากินและก็แบงไว้เพราะว่านายนาเเลยอยากซื้อของกลับไปฝากและสาวเลยที่เอามือละสาวทุกคนใส่หมุนเรียนให้มันเปนประโยน์ก็แบบเขาพักไว้ทุกเดือนเอาวะตรงนี้เขาจะบนไดซใจ คือัะให้เราสาวภูมิใจว่าหลังยังเป็นห่วงเรียบอลไหลยอลไหลเาสาวที่สุดโอ้ยวแากบาัเต็มเต็มแก๊สเลยทุกคนไม่ได้ว้าเล่นๆหรอไม่ไมาเล่นๆเต็มแก๊สจิงๆแม่เต็มแก๊สจริงๆเลย เดี๋ยวทุกคนจะ,าถ,จนจะถามว่าจอยเครื่องมาจะใส่ไ่ต้องถามว่าค่าฝ่านี้แพงบ่มทุกคนแพงเพราะวมันหนักแน่ว้าวยอดน้องเก๋ยงยอเกือบอขึ้นหลายกิโลแคงถ้าคนรงถามก็คือจะบอกว่ามีแป้งปองป่ามีแป้งหนัว Vieni tutto piano, ti perdi.